ความจริงมันเป็นเพียงแค่เปลือกผมเห็นด้วยว่าศาลรัฐธรรมนูญโดยสำนักงานศาลเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญก็ควรจะดำเนินคดีเสียเพราะว่าไปแปลงเสียงพูดง่ายๆว่าเป็นการแต่งเสียงจากคำว่าครับไปเป็นคำว่าลูกซึ่งความเป็นจริงมันเพียงแค่เปลือกเท่านั้นไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่ว่าผลของการปฏิบัติการเหมือน ไอ โอ นะครับไปลดความน่าเชื่อถือหรือว่าเกิดให้เกิดแรงบันดาลใจอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครไปกระทำเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางศาลรัฐธรรมนูญที่ต้องเอาคนผิดมาลงโทษและเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในสำนวนของคดีนี้
อืม
นะครับมันเพียงแค่แค่เปลือกนะครับไม่ได้เป็นเป็นแก่นแก่นก็คือสาระนะครับข้อกล่าวหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนจะต้องเป็นผู้วินิจฉัยอย่าเอาเรื่องนี้มามากลบนะครับสาระข้อเท็จจริงนะครับคือแยกออกไปเลยนะครับไม่ได้มีผลใดๆที่เกี่ยวข้องกับคดีความ
แต่มันก็ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะในการตัดสิน
คือ คือความน่าเชื่อถือนั้น นะครับมัน นะครับมันไม่ใช่แค่
แค่แค่นี้
แค่คำ
อืม
นะครับแค่คำใดคำหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกนะครับเมื่อพบว่าเป็นการตกแต่งถ้อยคำ ใช้ เอ ไอ แปลงเสียง นะครับเรื่องนี้ก็จบกันไปไม่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือหรือความไม่น่าเชื่อถือ คือต้องจัดการแก้ไขปัญหากันเป็นส่วนๆส่วนความน่าเชื่อถือนั้น
อืม
มันเป็นเรื่องความรู้สึก และข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย การทำหน้าที่ ไม่ใช่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นส่วนงานใดก็ตาม จะต้องแยกแยะ ออกมาอย่างชัดเจนว่า ตัวเองทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความถึงศาลรัฐธรรมนูญแต่เพียงองค์กรเดียวนั่นคือการเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือ ทีนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เมื่อแถลงการปิดคดีไปแล้วเนี่ย ก็เหลือระยะเวลาอีกสี่วัน นะครับว่ามันจะ มีผลลัพธ์กันอย่างไร แต่ผลลัพธ์เนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่ของคำหัวข้อวันนี้ คือคำว่าชนวน
อืม
คำว่าชนวนนั้นหมายความว่า คือต้นเหตุของสถานการณ์ ต้นเหตุของทุกเรื่องราว พวกผมเองนั้นที่ได้มีการปรึกษาหารือกัน โดยสรุปความก็คือว่า จะแถลงจุดยืนท่าที ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง นะครับของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
อ๋อ ก็คือ
ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
ก่อนที่จะทราบมติ
หลังดิ
บ่ายสามไหมคะที่ที่จะลง
ศาลเนี่ยอ่านสาม บ่ายสาม
ลงมติ
ลงมติเนี่ยแถลงเนี่ยศาลเนี่ยแถลงตอนบ่ายสาม
อ่า
นะครับเราก็คิดเผื่อเหลือเผื่อขาดก็อ่านสักครึ่งชั่วโมง ก็แถลงตอนบ่ายสามครึ่ง
อืมก็คือหลังจากทราบผล
ถูกต้องถูกต้องคือจะไม่ไม่ไม่ แสดงท่าทีก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่เป็นการ กดดันใดๆกันทั้งสิ้นที่จะมาเป็นหาบันได ตั้งข้อกล่าวหาอะไรกัน ไม่ว่าผลอย่างไรนั้นนะครับไม่ว่า จะรอดหรือไม่รอด หนทางข้างหน้านั้น นะครับก็จะอธิบายถึงท่าที รอดจะทำหนึ่งสองสามสี่อย่างไร
อืม
ไม่รอดหนึ่งสองสามสี่อย่างไร
ค่ะ
เพราะสถานการณ์ทาง บ้านเมืองขณะนี้นั้นเนี่ย เราจะปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ย มันไหลลื่น โดยประชาชนเป็นของตายกันไม่ได้ คือณวันนี้นะครับ ไม่ว่าเรื่องความเชื่อมั่นรัฐบาล ความเชื่อมั่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคการเมือง แม้กระทั่งเนี่ยนะครับ ความรู้สึกเกี่ยวข้องกับการทุจริตก็เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสวนดุสิตโพลในวันนี้ เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะตัดสินใจกันอย่างไร และผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้าจะมีการออกแบบวางแผน กันอย่างไรก็ตามเราก็คงจะถูกสกัดกันเต็มทุกรูปแบบ แต่ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่า ทุกอย่างนั้นนะครับในการกำหนดท่าที จะยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลัก เพราะพวกผมเองนั้นไม่ได้ไปแข่งขัน หรือไปแย่งชิง ในเรื่องของอำนาจ แต่ต้องการจะสื่อความกันว่า อำนาจ อำนาจนั้น มันจะนำไปสู่อะไร แล้วปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นเรียงกันตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าผลลัพธ์ จะอย่างไรก็ตามสุดแท้แต่ไม่มีปัญหาอะไร ท่านใช้ดุลพินิจอย่างไร ไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน เราก็จะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นภาคประชาชน นะครับซึ่งกำหนด คำตอบกันอยู่แล้วนะครับว่า รอดจะทำยังไง ไม่รอดจะทำยังไง เพราะนี่นะครับถ้าบ้านเมืองมีการปล่อยจนกระทั่งว่า ภาคประชาชน ไม่สามารถถ่วงดุลอำนาจ ของผู้มีอำนาจหรือนักการเมืองได้นั้น บ้านเมืองเราจะไม่เหลืออะไรนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนั้นก็พี่น้องประชาชนก็เตรียมรับฟังกันนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะแถลงกันตอนกี่โมง และก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากแถลงเสร็จซึ่งกำหนดการก็คือบ่ายสามโมงนะครับก็คาดว่าความยาวก็ไม่น่าที่จะยาวนานอะไร นะครับเพราะว่าคดีก็ไม่ได้ มีความสลับซับซ้อน ไม่ว่าผลจะรอดหรือไม่รอดก็ตามนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับ เราเองก็แลเห็นสถานการณ์ ว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ย มันไม่มีวันจบ
ค่ะ
การปฏิบัติการที่หนองจานสระแก้ววันนี้เนี่ย
อืม
เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาก็แปลงยุทธวิธี กันโดยตลอด นะครับ จากรูปเอาชาวบ้านนำ บันทึกคลิปนะครับถ้าทางทหารไทย เราเนี่ยนะครับไม่ใช้วิธีที่จิตใจที่เข้มแข็งพอก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการใช้ศิลปะทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ รวมกระทั่ง การใช้การทหาร ซึ่งวันนี้แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยผมก็เพิ่งได้ยิน ก็คือว่าถ้าพบการวางทุ่นเนี่ยก็จะยิงใส่ละ
อืม
ซึ่งก็ควรที่จะพูดกันมาควรปฏิบัติกันมานะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตามนั้นมันหมายถึงชีวิตคนไทยนะ ชีวิตของทหารไทยการตัดสินใจของแม่ทัพภาคที่สองนั่นก็ถูกต้องแล้ว เพราะนี่ครับถ้าปล่อยให้มีการวางทุ่นโดยที่ไม่ทำอะไร นะครับเพียงแค่ส่งเสียงเตือนกันมา
อืม
แล้วที่ไม่เห็นนะ นะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าทั้งมาตรการทางการทหาร ก็ต้องตอบโต้ทางการทหาร มาตรการทางการเมืองตอบโต้ทางการเมือง มาตรการเนี่ยนะครับทางการทูตตอบโต้ทางการทูตอย่างครบเครื่อง แต่มันชี้อย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่เป็นผลดีกับสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเจรจาตกลงกันอย่างไรนั้น วิธีการนะครับที่จะสร้างปัญหาเป็นรายวันนั้น มันยังไม่จบสิ้น ส่วนเรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เนี่ยนะครับที่มีการพูดกันจาก กรณีตั้งแต่กระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่นะครับบรรดา รองโฆษกพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยหรือใครก็ตาม
อืม ค่ะ
เราก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยถ้า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เนี่ย หรือแม้กระทั่งปี สี่สี่ ก็ตาม ถ้ามันมีผลสำฤทธิ์มันจะเกิดปัญหาเนี่ย ที่มันสำฤทธิ์ในช่วงที่ผ่านมาเพราะเราเรายอมไหม เรายอมเสียดินแดน เรายอมให้กัมพูชาเข้ามาครอบ ครองที่ดินครอบครองแผ่นดิน แล้วก็อยู่กันอย่างร่มเย็น เพราะเราก็เป็น ผู้เสียสละ ความจริงเนี่ยคือคนโง่
อืม
เพราะเนี่ยนะครับความสงบที่ผ่านมาที่ ที่บอกว่า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เนี่ยเป็นประโยชน์ที่นะครับจะใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานั้น วันนี้กระทรวงการต่างประเทศคุณก็ต้องตั้ง นะครับคำตอบกับตัวเองเหมือนกันว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย คุณมัวไปทำอะไรอยู่ เพราะการที่ให้กัมพูชาเข้ามารุกคืบเนี่ย คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับทั้งส่วนกองกำลังต่างๆเนี่ย ถ้าไม่ปล่อยกันมาตั้งแต่ต้น ปัญหาในวันนี้ก็จะไม่เกิด แต่การปล่อยปละละเลย แล้วก็อ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ็ม โอ ยู เป็นเครื่องมือ
อืม
ปัญหาว่าเครื่องมือที่ว่าเนี่ย คุณรักษาแผ่นดินไว้ได้หรือเปล่า ปรากฏการร่วม สิบเอ็ด จุดที่มันเป็นปัญหานั้น ที่อ้าง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เพราะการปล่อยปละละเลย การยินยอม นะครับให้กัมพูชานั้นเข้ามาครอบครองแผ่นดิน ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า เราจะไม่คิดเรื่องการเจรจา แต่จะต้องทำ เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่ ที่มีผลในการบังคับอย่างจริงก็คือ สี่สาม สี่สี่ ยกเลิกไป แล้วก็จะทำก็ปี หกแปด หกเก้า ก็ว่าไป นะครับอยากจะเจรจาก็เจรจา ไม่เจรจาก็ไม่ต้องเจรจา นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น การดำรงอยู่นั้นไม่ใช่หมายความว่า เราอยู่ในฐานะผู้เสียเปรียบอยู่ตลอดเวลา คือหมายความว่าพอกองทัพภาคที่สองก็เอาจริงขึ้นมานั้นเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ว่านะครับว่ามันจะเกิดความเสียหายความจริงก็คือว่าเหมือนไปรื้อขยะที่ซุกอยู่ใต้พรม ตลอดระยะเวลาว่า แผ่นดินนี้เรามีปัญหาจริงๆการไม่ได้ทำหน้าที่ของแต่ละส่วนงาน ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ความเป็นจริงหลังจากเกิดกรณีพิพาท นะครับ ในช่วงปราสาทพระวิหารในตอนหลังนะครับไม่ใช่ตอน ที่เสียแผ่นดินที่ศาลโลกนะเสียตัวปราสาท ที่กัมพูชานั้นเขาตัดถนนเพราะทางขึ้นอยู่ที่ศรีสะเกษ ปรากฏว่าก็ปล่อยปละละเลย จนกระทั่งเขาตัดเข้าเขตพื้นที่ทับซ้อนจึงเป็นเหตุให้ไปถึงปราสาทพระวิหารได้ ถ้าความจริงวันนั้นเนี่ยนะครับเรา ยืนอย่างแข็งแรง ถนนเส้นนั้นก็ตัดไม่ได้
อืม
นะครับแต่ว่าก็ปล่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็ใครก็ทำอะไรไม่ได้เฉกเช่นเดียวกัน บ้านเมืองเราถูกปล่อยปละละเลยกันมาถึง นะครับจนขณะนี้ หลายคนก็บอกว่าที่ผ่านมามันไม่มีปัญหานี่ไง คือยอมให้เขายึด เขาจะมีปัญหาอะไรกับเราอ่ะ เขาเป็นคนฝ่ายได้เรานิ่งเฉยมันก็
อืม
มันก็ไม่มีปัญหาสิ
แต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เขายืนยันเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยหรือถ้ามันไม่เป็นผลดีกับประเทศเนี่ยที่ผ่านมาหลายนายกหลายรัฐบาลเนี่ยก็คงจะมีการยกเลิกไปแล้ว
ก็นี่ไง
อืม
ก็ปัญหาไม่มีใครไปรื้อไง
อืม
ก็นั่งดูนะครับก็นั่งดูแบบคนโง่ยืนดูเขาเข้ามารุก เขาเข้ามาในแผ่นดินเรา เรานี่เสียเป็นประเทศที่มีปมในใจเรื่องการเสียดินแดน ดีดีเรื่องอะไร ดีเพราะเราเสียดินแดนใช่ไหม
อืม
เพราะนี่ครับการที่เขามารุกแล้วเรานิ่งเฉย แล้วเราไม่ยกเลิก นั่นไม่ใช่ผลดี นั่นคือความน่าละอายต่างหากเล่า นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เราต้องยอมรับความเป็นจริงสิ ถ้ามันได้ผลแล้วเราจะมีปัญหาเรื่องดินแดนนำไปสู่ การในนะครับสู้รบในคราวนี้ได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการกล่าวอ้างจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใดไม่เกี่ยว นะครับจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ปัญหาเนี่ยนะครับ ข้ออ้างที่ผ่านมานั่นนะเป็นข้ออ้างที่น่าอับอายและก็เสียเปรียบ ปัญหาก็คือว่า ถ้าประเทศไทยเนี่ยครับเราไม่มีคนอย่างแม่ทัพภาคที่สองรวมกระทั่งกองทัพในขณะนี้เนี่ย ที่เขาทำงานอย่างแข็งขันคนไทยยังไม่รู้เลยว่าเราเสียดินแดน
อืม
เพราะนี่ครับไปทวงคืน นะครับเขาครอบครองมานานนานปี
อืม
นะครับแล้ววันวันนี้เพิ่งรู้ว่า คนไทยเพิ่งหูตาสว่างว่าเอ้า นะครับถ้าไม่ไปยึดคืน ก็ยังคิดเป็นของกัมพูชา นะครับวันนี้เพิ่งเพิ่งตาแจ้งอ่ะเอามันเป็นของไทยนะดิ เห็นไหมการปล่อยปละละเลยแล้วก็อ้าง เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามว่าเป็นยาวิเศษ ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่า มันคือความน่าละอายของแผ่นดินไทย นะครับที่ไปเสียทีให้กับซีกฟากฝั่งกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่ทหารยุคนี้เขาได้ทำหน้าที่ ในการทวงผืนแผ่นดิน นะครับเอาความที่นะครับคือผมไม่ได้ คิดว่านี่ครับประวัติศาสตร์เราจะต้องถอยไป ถอยไปมันก็อยู่กันไม่ได้ในโลกหรอก
อืม อา เพราะ
แต่ว่าเอาข้อเท็จจริงนะปัจจุบันนะ นะครับการปล่อยเนี่ยนะครับที่ที่ จะอ้างสิทธิ์นะครับหรือว่ารุกเข้ามานะครับ ซึ่งเราก็มีความชอบธรรม ที่จะเอาแผ่นดินของเราคืน ที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกว่าการไม่ทำหน้าที่ปกป้องและปล่อยปละละเลยนั่น มันก็ขยับนะครับเหมือน พื้นที่กัดเซาะริมชายฝั่ง
อืม
นะครับใครไปบางขุนเทียน นะครับหรือว่าคลองด่านหรือจะไปที่ใดก็ตามนั้น จะเห็นว่านี่นะครับพื้นที่กัดเซาะยาวมาเป็นกิโลกิโลเห็นหลักกิโลอยู่ในทะเล นะครับเห็นเสาไฟฟ้าอยู่กลางทะเลสภาพมันเหมือนกัน นะครับนี่เป็น กองกำลัง และก็ชาวบ้านกัมพูชาก็รุกเหมือนกันกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราวันหนึ่งเราอาจจะเสียทีละนิดทีละนิด
อืม
นะครับวันวันหนึ่งอาจจะเสียทีละเซนสองเซนสามเซน
ค่ะ
ห้าเซนสิบเซน นะครับแต่ว่า พอหลายปีเข้าเนี่ย
อืม
มันเป็นปริมาณมโหฬาร นะครับหลักการเดียวกับพื้นที่กัดเซาะนะเข้ามาช้าๆช้าๆไม่ได้เข้ามาพรึบเดียว
ใช่ อืม
นะครับก็เข้ามาเข้ามาก็ขยับทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย และก็ปล่อยปละละเลย
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ จำนวนเริ่มมโหฬารแล้ว สภาพการที่เราเนี่ยนะครับตอนแรกคนที่อยู่เหมือนอยู่ริมฝั่งทะเลเนี่ย ก็รู้สึกว่าเสียทีละนิดทีละนิดพอกว่าจะรู้ทีเอาหมดแล้ว สภาพการลักษณะอย่างเดียวกัน นะครับมันไม่ใช่อยู่ดีพรึบเดียวนะครับน้ำทะเลเข้ามากัดเซาะมันพรึบเดียวกันเนี่ยเข้าเข้ามาเป็นกิโลสองกิโลสามกิโลสิบกิโลมันไม่ใช่เหมือนหลักการเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่า นี่เป็นผืนแผ่นดิน นะครับที่ยังไม่มีการนะครับถูกกัดเซาะเหมือนกับทะเล เพราะฉะนั้นก็ประเทศไทยก็มีความชอบธรรม ที่เราจะเอาผืนแผ่นดินของเรากลับมานะครับคือไม่ได้ไปถอยย้อนประวัติศาสตร์ ถอยย้อนประวัติศาสตร์นี่มันก็ต้องรบกันรอบประเทศ นะครับแต่ว่าเอากันเฉพาะ นะครับที่มันมีข้อเท็จจริงณปัจจุบันเนี่ย นะครับที่มันสูญเสียอย่างที่ไม่สูญเสียก็เอามาเอาคืนนะครับและเราก็มีความชอบธรรม ที่จะได้นะครับอธิบายความ อย่าว่าอธิบายความกันโลกเลยอธิบายความให้กับตัวเองมันก็เป็นเรื่องอันประเสริฐอยู่แล้ว